6 โรคและภัยสุขภาพในช่วงฤดูหนาว โรคติดต่อทางระบบหายใจ 1. โรคไข้หวัดใหญ่ 2. โรคปอดอักเสบ 3. โรคโควิด-19 โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเกิดจากเชื้ออินฟลูเอนซาไวรัส การติดต่อสามารถแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนได้ผ่านทางการหายใจเอาละอองฝอยจากน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เข้าไป อาการคือมีไข้สูงเฉียบพลัน หนาวสั่น ไอ ปวดเมื่อยตามตัวและกล้ามเนื้อ การป้องกัน หยุดพักเว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ตรวจ ATK เมื่อมีอาการทางเดินหายใจ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดอักเสบ หรือที่เรียกกันว่าปอดบวมเป็นการอักเสบของเนื้อปอดที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะปอดอักเสบจากการติดเชื้อในเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะภูมิต้านทานต่ำ มักมีอาการมีไข้หนาวสั่น ไอมีเสมหะ และหายใจหอบเหนื่อย ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมักมีภาวะการหายใจล้มเหลวเฉียบพลันและเสียชีวิตได้ การป้องกัน ล้างมือบ่อยๆ สวมใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด เมื่อเป็นหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ควรรักษาทันที โรคโควิด-19 อาการคือไอหายใจลำบาก เจ็บคอคัดจมูก มีไข้ การดมกลิ่นและการรับรสผิดปกติ การป้องกัน เว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ตรวจ ATK เมื่อมีอาการระบบทางเดินหายใจ ฉีดวัคซีน โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน มักมีอาการถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นน้ำอย่างน้อย 3 ครั้งหรือถ่ายปนมูกเลือด อาเจียนและขาดน้ำเมื่อสูญเสียน้ำและเกลือแร่มากเกินไป หากมีอาการรุนแรงอาจเกิดการช็อกหมดสติ การป้องกัน กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ล้างมือ ดื่มน้ำที่สะอาดน้ำแข็งที่ได้มาตรฐาน โรคติดต่อนำโดยแมลง 1. โรคไข้มาลาเรียและโรคนำโดยยุงลาย 2. โรคสครับไทฟัส โรคไข้มาลาเรียและโรคนำโดยยุงลาย อาการคือมีไข้ปวดศีรษะแต่ไม่มีน้ำมูก ปวดเมื่อยตามตัวและกล้ามเนื้อ คลื่นไส้เบื่ออาหาร โดยอาการเหล่านี้อาจเป็นระยะสั้นหรือหลายวันขึ้นอยู่กับเชื้อมาลาเรียแต่ละชนิด การป้องกัน นอนในมุ้งชุบสารเคมีหรือมุ้งชุบน้ำยาทานยากันยุง สวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด โรคสครับไทฟัส อาการคือมีไข้สูงปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ไอแห้งปวดกระบอกตา ตาแดงต่อมน้ำเหลืองโต การป้องกัน ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค ดังนั้นควรเลี่ยงไม่ให้ถูกไรอ่อนกัด หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค สวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด ใช้ยาทากันแมลงกัด ทำความสะอาดบริเวณที่พักอาศัย ภัยสุขภาพที่สำคัญ การเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศหนาว ซึ่งมักจะเกิดกับกลุ่มประชาชนที่มีความเสี่ยงเช่นผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงคนเร่ร่อน การป้องกัน แต่งกายหรือเครื่องนอนให้ความอบอุ่น งดดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เฝ้าระวังการก่อกองไฟหรือการจุดไฟ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี